สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easymath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ 2.18 นะครับ โจทย์เขาบอกว่า ลูกนะครับ อายุเป็น2/3ของอายุพ่อนะครับ เมื่อลูกอายุ 40 ปีนะครับ พ่ออายุกี่ปีนั่นเองนะครับ ลูกอายุเป็น2/3ของพ่อนะครับ ลูกมีอายุเป็น2/3ของพ่อพ่ออายุลูกอายุ 40 ปี พ่อจะกี่ปีนั่นเองนะครับ ก็ ข้อนี้คิดยังไงครับ ลูกมีอายุเป็น2/3ของพ่อ พ่ออายุลูกต้องน้อยกว่าพ่อใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ พ่อนะครับ พ่อ เท่ากับ2/3ของอายุลูกนั่นเองนะครับ ถูกไหมครับ แปลงจากโจทย์ง่ายๆนะครับใครไม่ทันนะครับ ลูกมีอายุเป็น2/3ของอายุพ่อนะครับ เพราะฉะนั้นอายุพ่อนะครับ อายุพ่อจะเท่ากับอายุของอายุคือ2/3ของ ลูกนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับทำไงครับ เรารู้ว่าอะไรครับ ลูกอายุเท่าไหร่ครับ ลูกอายุ 40 ปีแทนค่าเลยครับ พ่อนะครับ2/3นะครับ เท่ากับ 40 นั่นเองนะครับทำไงครับ ก็แก้สมการเลยครับ ก็ตัว 3 นะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ เราก็จะคูณด้วย3/2นะครับคูณนี้คูณด้วย3/2ทำไมคูณด้วย3/2ครับ เพราะเราจะแก้สมการไงครับ แก้สมการเพื่อที่จะหาพ่อนั่นเอง แล้วเราจะกำจัดตัวเลข2/3ทิ้งออกไปนะครับ โดยการคูณด้วย3/2ซึ่งถ้า2/3คูณด้วย3/2นะครับ มันจะเหลืออะไรครับ มันจะเหลือ 1 นั่นเองนะครับ และเมื่อเราคูณ2/3ฝั่งซ้ายแล้วนะครับ เราก็ต้อง เราคูณ3/2ฝั่งซ้าย แล้วก็ต้องคูณ3/2ฝั่งขวาด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับ ฝั่งนี้ครับจะเหลือแต่พ่ออย่างเดียวครับ ฝั่งลูกครับ2หาร2ได้1 2หาร40ได้20 20คูณ3เท่ากับ60สรุปพ่อเท่ากับเท่าไหร่ครับ สรุปพ่อ สรุปอายุพ่อนะครับ พ่อคูณ1ก็ได้พ่อใช่ไหมครับ1เสร็จแล้วพ่อเท่ากับเท่าไหร่แล้วครับ พ่อเท่ากับ60อายุเป็นปีนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ข้อนี้ไม่ยากนะครับ แค่ อาจจะทำให้อะไรครับ อาจจะทำให้งงๆกับสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะครับ ก็ พ่อ เขาบอกว่าลูกมีอายุเป็น2ใน3ของพ่อนั่นเองนะครับ ลูกก็คืออายุ2ใน3ของพ่อนะครับ ก็คือพ่อคูณ2/3เท่ากับอายุของลูกนั่นเองนะครับก็แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรครับ